20 วิธีง่ายๆให้รักสมหวัง หากใครกำลังมองหาวิธีทำยังไงนะให้รักของเราทั้งคู่สมหวังไปตลอด วันนี้เรามี 20 วิธีง่ายๆให้รักสมหวังมาบอกเพื่อนๆกัน เพราะวิธีที่เรานำมาฝากจะลองเล่นดูสนุกๆกัน ก็ไม่เสียหายเผื่อสมหวังขึ้นมาจริงๆแล้วก็วิเศษสุดๆไปเลย 1. ฉีดน้ำหอมหรือโคโรนเป็นชื่อเล่นของคนรักของเธอในอากาศ แล้วเดินผ่านไปมาหลายๆรอบ และความรักของเขาจะติดตามเธอไปทุกที่ 2. ถ้ามีกระจกเล็กๆหรือตลับแป้งให้ใช้ลิปสติกสีชมพูวาดเป็นรูปหัวใจลงบนกระจกใบหน้าของเธอจะเอิบอิ่มเพราะความรักอย่างเห็นได้ชัด 3. ในกรณีที่ใช้มือถือแล้วเห็นหวานใจโทรเข้ามาก่อนจะรับสายให้จูบบนหน้าจอโทรศัพท์ระหว่างคุยกันจะมีแต่เรื่องหวานๆทั้งนั้น 4. ทุกครั้งที่ต้องเลือกที่นั่งให้เธอเลือกที่นั่งฝั่งซ้ายมือของเขาเสมอเพราะเธอจะได้ไปนั่งอยู่ในหัวใจเขาตลอดเวลาไง 5. ระหว่างเดินจูงมือกันให้เธอพยายามเก็บนิ้วหัวแม่มือไว้ด้านในฝ่ามือจะได้ช่วยลดความโกรธหรือปัญหาทะเลาะกันในอนาคตได้ 6. เขียนชื่อเขาลงบนกระดาษเล็กๆโดยเลือกกระดาษเป็นสีที่ตรงกับวันเกิดของเขาด้วยแล้วเอาใส่ไว้ในหมอนทุกใบในเตียงของเธอ เธอจะฝันถึงเขาทุกคืนเลย 7. ระหว่างที่ส่งเมสเสจไปถึงเขาให้พยายามใช้นิ้วก้อยข้างซ้ายกดปุ่มตัวอักษรยิ่งถ้าเป็นการง้อเมื่อมีเรื่องงอนกันจะได้ผลดีเป็นพิเศษ 8. ขนมหรืออาหารชิ้นสุดท้ายที่อยู่ในจานให้แบ่งครึ่งกับเขาแล้วกินพร้อมกันเขาจะรู้สึกขาดเธอไม่ได้เหมือนว่าเธอเป็นอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตของเขาเชียวล่ะ 9. เขียนชื่อหวานใจลงบนด้านหลังของนาฬิกาข้อมือของเธอก่อนเอาสกอตเทปปิดทับไว้เธอทั้งสองคนจะมีเวลาให้กันและกันมากเป็นพิเศษ 10. เมื่อทะเลาะกันถ้ารู้ตัวว่าเผลอพูดไม่ดีออกไปให้เอามือปิดปากแล้วก้าวถอยหลัง3ก้าวแล้วเอ่ยขอโทษทันทีเขาจะให้อภัยกับคำพูดนั้นเร็วผิดปกติ 11. เอาสกอตเทปแปะขอบรูปของเธอกับหวานใจทุกด้านก่อนเอาใส่กรอบหรือใส่ในกระเป๋าสตางค์แล้วเธอกับเขาคนนั้นจะไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆมาทำให้แยกจากกัน 12. เอาฝ่ามือทั้งสองข้างประกบมือของเขาทั้งหน้ามือและหลังมือในเวลาเดียวกันแล้วท่องในใจว่าขอให้ไม่มีมือที่สามมาแทรกกลางระหว่างเราปัญหาเรื่องนี้จะได้ไม่เกิด 13. ก่อนจะออกไปเดทกับเขาให้ติดพลาสเตอร์ยาที่หัวเข่าหรือข้อศอกด้านใดข้างหนึ่งแล้วการเดทวันนั้นจะปลอดภัยไร้อุปสรรคและเขาจะเอาใจใส่เธอมากขึ้นด้วย 14. ถ้าหวานใจเพิ่งเลิกกับแฟนเก่าให้เอาแก้วน้ำที่เพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆใส่น้ำให้เขาดื่มเป็นประจำแล้วเขาจะลืมแฟนเก่าได้เร็วจนไม่น่าเชื่อ 15. เทแป้งฝุ่นลงบนฝ่ามือซ้ายแล้วใช้มือขวาแตะแป้งทาทั่วใบหน้าโดยระหว่างนั้นให้นึกถึงเขาไปด้วยเขาจะรู้สึกว่าเธอน่ารักขึ้นทุกวันทุกวัน 16 แอบเอานิ้วชี้ด้านใดข้างหนึ่งแตะที่ท้ายทอยของหวานใจเบาๆโดยไม่ให้เขารู้ตัวแล้วเขาจะตามใจเธอเกือบทุกเรื่องเลย 17 ผสมน้ำแดงนิดหน่อยลงในน้ำที่เธอรดต้นไม้ที่บ้านแล้วความรักของเธอจะสดใสและงอกงามอย่างรวดเร็ว 18 เอาปากกาสีด้ามที่มีสีหรือลายไม่ซ้ำกันไปใส่ในกระเป๋าหนังสือหรือกระเป๋าที่ใช้เป็นประจำแล้วความรักของเธอจะมีคนช่วยค้ำจุนให้มั่นคงยิ่งขึ้น 19 งดพกหรือใช้สิ่งของที่มีรูปเครื่องหมายคำถามตอนที่อยู่ใกล้หวานใจเพื่อลดปัญหาความไม่เข้าใจกันในทุกเรื่องตลอดไป 20 แอบโรยน้ำตาลทราย 3-4 เกล็ดลงในอาหารที่เขากำลังจะกินแล้วคำพูดของเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจคุณมากนักแม้จะอยู่ในเวลาที่ทะเลาะกันรุนแรงก็ตามปล.จากผู้พากย์คนเราไม่สามารถสมหวังในความรักได้ทุกคนไปเพราะไม่งั้นโลกนี้คงวุ่นวายแน่